ก็คือวันที่สองของการมาเดินตามพิพิธภัณฑ์นะคะเพื่อให้ครบห้าจุด เมื่อวานเดินได้สามจุดใช่ไหม
แต่แล้ว
สี่จุดนะเหลืออีกประมาณแปดสิบสี่ได้ตรงไอ้นี่ด้วยไงเรือนไม้อะ
สาม เรือนไม้ไหน
เรือนไม้ที่เป็นคาเฟ่
ก็ได้สับสะพาน
เรือนไม้
ได้เรือนไม้ริมริมทะเลแล้วก็เนี่ย
มีเสด็จพ่อรอห้าแล้วก็ได้ไอ้นี่อีกไง ไอ้อะไรที่เขาย้ายไปอยู่นู่น
ทะเลนะ
เออไปก่อน
เราค่อยกลับมาแล้วก็เดินกลับมาทะเลอีก
เดี๋ยวเราก็จะเดินผ่านชายทะเลอีก สวยมากนะคะทุกคน นี่คืออะไรโขดน้ำเหรอบ่อน้ำเหรอ
นี่คือ ส่งน้ำ ลานส่ง
อาบน้ำมาดิ ส่งที่แปลว่าอาบ
เขาบอกเขาบอกว่ามีบ่อน้ำทะเล
ค่ะเราก็อยู่กันที่เรือนผ่องศรีเป็นเรือนอะไร
เป็นเรือนพักฟื้นสำหรับชาวไทยและชาวต่างประเทศสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แล้วนำพระพระราชทานนามตามพระราชนามของ
มึงเก็บขาไว้ ที่นี่เปิดเฉพาะวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะวันนี้ที่เรามาคือวันจันทร์เนาะก็เรือนปิดวัดปิดเราก็จะไม่ได้ดูข้างในดูแต่ข้างนอกแล้วพอดูข้างนอกอ่ะ
ก็จะไม่เรือก็จะ ข้างใน
เราก็ภาคภูมิใจแล้วนะคะในความสวยงามของคนไทยมากๆใช่
ดู ข้างในก็จะมีพวกแบบว่า จริงๆข้างในก็จะมีแบบว่าการตกแต่งภายในแล้วก็พวกของที่เขาขุดเจอด้วยแล้วก็จะมีรูปปั้นของอ่าของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าของรห้าแล้วก็ของพระโอรสด้วยเขาสร้างไว้
อืม
ไม่เห็นมีใครเดินมาถ่ายรูปกันบ้าง
เออไม่ต้องแย่งใครด้วย
เออ คือข้างนอกไง เช่นกันก็คือเรือนวัฒนามันก็คือเรือนแบบเดียวกันกับที่ทั้งสองทั้งสามหลัง
หมายถึงว่าไม่กลับเข้ามาดูข้างในเรือนแล้วนะ
คือเรือนของงานส่วนใหญ่ คือเรือนผ่องศรีเรือนวัฒนาเรือนอภิรมย์เนี่ยเราสร้างมาด้วยจุดประสงค์เดียวกันเลยคือสร้างมาเพื่อแบบว่า
พักผ่อน
พักผ่อนรักษาแบบสมมติใครไม่สบายใครป่วยใครอะไรมาก็มาพักรักษาที่เรือนนี้ได้ซึ่งหลักการตั้งชื่อก็เหมือนกันก็คือใครออกทุนทรัพย์ในการซื้อของตกแต่งภายใน เราก็จะได้